ราศีตุลทุกท่านครับ ได้ฟังแล้วถึงกับขนลุก คนที่เกิดในราศีตุลนั้น ดวงปีนี้พุ่งแรงมาก พุ่งแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี ไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านการงาน ดวงทางด้านการเงิน ดวงทางด้านการ ดวงทางด้านชีวิตการเป็นอยู่ ดีขึ้นหมดทุกอย่าง ชีวิตการเป็นอยู่ ดีขึ้นแบบกระทันหัน ชีวิตพลิกผันแบบไม่ทันตั้งตัว ชีวิตจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี จะเปลี่ยนจากไม่มีให้กลายเป็นเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัว คนที่เกิดในราศีตุลทุกท่านครับ อาจารย์ขอบอกได้เต็มปากเลยว่า ดวงของท่านในปีนี้ ดีจากปีก่อนเป็นร้อยเท่าพันเท่า ให้ตัวของท่านนั้น เตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดีได้เลย ความลำบาก ความทุกข์ยาก และความยากจนต่างๆ จะหายไปหมด ความร่ำรวยต่างๆ จะเข้ามาแทนที่ แค่เพียงตัวของท่านนั้น ฟังคลิปนี้จนจบ แล้วแชร์คลิปนี้ออกไป สิ่งดีๆ และโชคลาภต่างๆ จะเข้ามาหาตัวของท่านอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าตัวของท่านพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ คนที่เกิดในราศีตุลทุกท่านครับ ตามตำราโหราศาสตร์ ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้ทำนายทายทักเกี่ยวกับชาวราศีตุลเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าปีนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ตัวของชาวราศีตุลได้พบแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีตุลในปีนี้นั้น ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยลายๆจะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ไม่เคยมี ปีนี้จะได้กลายเป็นมหาเศรษฐีเงินล้าน แบบไม่ทันตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่ง ทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้น ไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีตุลในปีนี้นั้น ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็จะมีกำลิกำไรหรือว่าจะทำธุรกิจใดๆก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง และดวงของชาวราศีตุลในปีนี้นั้น เป็นปีที่ตกถูกดวงของลูกเศรษฐีตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่าในปีนี้นั้นตัวของท่าน จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูเรื่อยมา คนที่เกิดในราศีตุลดวงปีนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโภคทรัพย์ นั่นก็เป็นเพราะว่า ดวงดาวได้เคลื่อนย้ายราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนนั้นที่เคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ พอมาปีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะง่ายดังกับว่า มีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่า จะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีตุลที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้นั้นก็ดูเหมือนว่า จะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน สอง สาม สี่ ห้าตัว รวมไปถึงรางวัลที่หนึ่งเงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่า ชาวราศีตุลนั้นจะได้ดังความปรารถนาโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ราศีตุลทุกท่านครับ อาจารย์อยากบอกว่าในเมื่อมีกลางวันก็ย่อมมีกลางคืนมีสว่างก็ย่อมมีความมืดและแน่นอนว่าถึงดวงของเรานั้นจะดีแต่ก็ให้ควรระวังในเรื่องที่ไม่ดีด้วย แต่ว่าตัวของท่านชาวราศีตุลนั้น ไม่ต้องเป็นกังวลไป ตัวของอาจารย์พอจะมีวิธีแก้เคล็ดเสริมดวง โดยที่ตัวของท่านนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองเลยแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆทั้งนั้นไม่จำเป็นต้องมีค่าครูบาอาจารย์ ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องไหว้บูชาอะไรทั้งนั้นเพียงแต่ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่าสาธุสาธุสาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยนับแต่นี้เป็นต้นไปขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดีสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้รายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน ดวงทางด้านการเงิน และดวงทางด้านการงาน ของท่านที่เกิดในราศีตุล ดวงทางด้านการเงินของชาวราศีตุลนั้น หลังจากในปีที่ผ่านมา การเงินอาจจะฝืดเคืองอยู่บ้าง พอตกมาเดือนนี้ การเงินของท่านนั้น พุ่งขึ้นแรงสุดๆ แทบจะไม่มีสิ่งใด ที่จะหยุดรั้งเอาไว้ได้แล้ว ดวงการเงินของท่านในเดือนนี้นั้น เข้าสู่ดวงของเรือนเศรษฐี จะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวของท่านนั้น แทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน จนทำให้ตัวของท่านนั้น มีเงินมีทองแบบเหลือกินเหลือใช้ ดวงทางด้านการงานของท่านที่เกิดในราศีตุล ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ตัวของท่านนั้น ต้องบอกลาความจน บอกลาความทุกข์ยากลำบากต่างๆกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดี งานประจำก็เด่น งานเสริมก็ดัง งานข้างหลังหรืองานข้างหน้า ก็พุ่งขึ้นอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายสิ่งใด ก็เกิดความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่าง และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเรื่องปัญหาต่างๆ ที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอในปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่ ก็ค่อยๆคลี่คลายจางหายไปแล้ว และหายไปจนหมดเกลี้ยงในที่สุด แต่ถ้าหากว่าตัวของท่าน ราศีตุลนั้นยังรู้สึกว่า ทำยังไง ดวงก็ยังไม่ดี ดวงยังไม่ขึ้น อาจารย์อยากจะแนะนำท่านแบบนี้ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้เรานั้นน้อมดวงจิตอธิษฐาน ให้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ให้น้อมส่งอานิสงส์แห่งบุญนี้ ให้กับบุคคลเหล่านั้น ให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วย สุดท้ายนี้อยากจะแนะนำชาวราศีตุลทุกท่านเอาไว้ว่า ถ้าตัวของท่านนั้นอยากจะให้ดวงดี อยากจะให้ดวงเฮงมากยิ่งขึ้นกว่านี้ ให้ตัวของท่านนั้นกล่าวสาธุมาสามครั้ง พร้อมกับเขียนวันที่ท่านนั้นเกิดมา เดือนเกิดมา ปีเกิดมา วันเกิดมา เวลาที่เกิดมา แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้านั้นพร้อมที่จะรวย ข้าพเจ้าพร้อมที่จะรับความร่ำรวย ความมั่งคั่งนั่นแล้ว ความร่ำรวยและความมั่งคั่งนั้นจงลงมาสิงสถิต ณบ้านเรือนของข้าพเจ้าด้วยเถิด สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนั้นโชคดี ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข ไม่ว่าโรคภัยต่างๆ ก็ขอให้หายไปจนหมด เงินทองนั้นก็ขอให้ไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปไหน ก็ให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารนั้น ไม่ว่าจะอยู่นรกชั้นไหน ก็อย่าคิดที่จะมาไกล ด้วยเถิน สาธุ สาธุ สาธุ